โฮลาบอยเซโย กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมอีกครั้งครับผม สำหรับคลิปนี้ฮะ ผมเนี่ยก็จะมาทำคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยตั้งใจอยากจะทำมานานมากๆแล้วนะครับ นั่นก็คือคอนเทนต์การพากย์ภาษาใต้ในเกม PESCM นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันจะสนุกบันเทิงสักแค่ไหนฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นพูดภาษาใต้ทั้งคลิปเลยนะครับ โอเค ไปรับชมกันเลยครับจารย์ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็เป็นแข่งกระชับมิตรนะครับ สองทีมของผมเองนะครับ เป็นทีมหลักครับ RIFEGUARD ที่เจอกับอีกทีมนะ ชื่อทีมนี้มันก็จะเป็นชื่อที่มันสลับตัวอักษรกันนะครับ สำหรับอีกทีมนะ อันนี้ RFG เห็นไหม อีกทีมก็เป็น GFR นะครับผม หลายคนอาจจะงงภาษาใต้นะครับ ก็ผมจะพยายามพูด พยายามแหลงให้เข้าใจง่ายๆนะครับนะ โอเคครับ สำหรับทีมฝั่งซ้ายมือของผมนี่ก็เป็นทีมไอดีหลักนะ นายตู้ก็เป็นโอลิเวอร์ คาห์นครับ กองหลัง แฟร์ตองเกน ฟันไดค์ กาย่า มูนิเย วิทเซล แรมซี่ เมสซี่ ฮาซาร์ เบล แล้วก็ลูกากูนะครับนะ เป็นกองหน้า แล้วก็อีกทีมนี้ก็คือมาในระบบ 4-3-3 เหมือนกันนะครับ มีกุกตัว แฟร์ตองเกน ซูมา เกเรโร อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ กิลเบโต ซิลวา เทเลมอง เดอบรอยน์ เอ็มบัปเป้ เมสซี่ แล้วก็โรนัลโดครับ ฟอร์มร้อนแรงมากเลยครับนะ โอเค สำหรับแมตช์นี้เดี๋ยวกดกระชับมิตรไปเลยครับ ไปแลกันว่าสองทีมนี้ทีมไหนได้ชัยชนะไปนะครับ เพราะว่าทีมไอดีหลักนี้ก็พลังมากกว่าสักนิดนึงนะ 1,045 กับ 1,006 นะครับ รวมกันนะ โอเค เดี๋ยวกดแข่งกันเลยครับ ไปเลยว่าฟอร์มอีจัดจ้านสักแค่ไหนครับ กดคิกออฟไปแล้วครับผมนะ ก็เป็นคลิปแรกในการแหลงใต้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจผมนะครับ ด้วยการกดไลค์คลิปอยู่นี้นะครับ กด Subscribe หรือว่ากดติดตาม Channel ของผมได้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็มาในสนามฮาโลเดนแล้วนะครับ อยู่แค่ย่านตาขาวนะครับ ย่านตาขาวบ้านเกิดผมนะ โอเคครับ จังหวะนี้เริ่มมา ลูกากูเปิดมาให้ฟันไดค์ครับ ยาวไปที่เมสซี่ ออกข้างมาให้เบลครับ เบลตวัดเร็วมาให้มูนิเย่ครับ จังหวะนี้หลุดมาทางฝั่งขวา เปิดเข้าไปครับ ลูกากูได้โหม่งไหมครับ จังหวะนี้ไม่ได้โหม่งครับ โอ้โห เป็นทีมไอดีหลักยังครองบอลได้ครับ อยู่ที่แรมซี่ แรมซี่เลี้ยงหาช่องคืนมาที่เมสซี่ เมสซี่คลึงแล้วจ่ายคืนแรมซี่ครับ เล่นต่ำชิงกันสองคนแล้วถึงปันพรือครับ ไปที่กาย่า จังหวะนี้กาย่าคืนเมสซี่ครับ เมสซี่นี่ตัวกับว่าประคองบอลครับ อยู่ที่ลูกากู เบลยิงเร็วลูกนี้ติดเซฟครับ โอ้โห กุกตัวเซฟก็คิดว่านัดเนียนครับ โอ้โห ปากแต่ไม่ทันครับผมแล้วพอยิงเป็นภาษาใต้นี่คือเร็วมากครับ มาที่กาย่าครับกาย่าโยนไปให้ฮาซา ฮาซาพักข้างตาแล้วโยนให้เบลมงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0แล้วครับผม เป็นเบลครับมงลูกนี้ครับขึ้นนำแล้วสไลด์หน่วยนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับไม่ธรรมดาครับผมโอเคผมกดข้ามไปเลยนะไปแล่จังหวะภาพช้าครับ ฮาซาโยนมาแล้วมงเรียบร้อยครับไม่มีใครขึ้นประกอบกับโจ๊กมงขึ้นนำครับผม ผมอาจจะสับสนนิดนะเพราะว่าปกตินี่ผมไม่ค่อยแหลงใต้นะครับ <laughs> ปกติจะพูดภาษากลางครับภาษาใต้ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับโอเค มาแลกกันว่าทีมไอดีรองอีตีตื้นได้ไหมครับไปที่แฟตองเกนเล่นกับเดอะบรอยครับเพลย์เมเกอร์วัดกัน2ทีมเลยครับเดอะบรอยกับเมสซี่นะ มาที่แฟตองเกน ไปที่เตเลมอง ออกสายมาให้ครับเอ็มบัปเป้ครับจังหวะอยู่แต่โดนวิทเซลเบียดจังหวะนี้เป็นเพื่อครับยังได้อยู่ที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ส่งเร็วไปให้ครับเกเรโรครับ แบ็กซ้ายของโปรตุเกสครับโยนเข้าไปโรนัลโดได้มงไม่ได้มงครับจังหวะนี้โดนชวนมาแต่เป็นเมสซี่ของทีมนู้นครับเก็บบอลได้แต่ว่าแกเสียบอลไปแล้วครับจังหวะนี้อยู่ที่ฮาซ่าครับ ทีมลักกาถือว่าฟอร์มจัดจานครับจังหวะนี้ฮาซ่าเลี้ยงวนอยู่ไม่ยอมส่งสักทีครับไม่รู้เป็นพรือ มาเทไปตรงเก้นโยนยาวไปให้ครับเบลแมนโอ้ คิดว่าอีแมนครับแต่ว่าไม่แมนเท่าใดครับหน่วยนี้บอลมันกระชอกตีนครับผมนะ โอเคครับเป็นเกเรโรได้ถุมครับ ผมกดอันนี้ลงก่อนครับมาจังหวะนี้อยู่ที่เกเรโรเกเรโรใจเร็วให้เบมบัปเป้บัปเป้ขึ้นไปที่เทเลมองครับโยนยาวมั้งครับจังหวะนี้อยู่ที่เมสซี่ทีมนู้นครับกิบโตตินวาทำชิงสองคนแล้วถึงมาให้โรนัลโดโรนัลโดปักบอลกระชอกแต่ว่ายังได้อยู่ที่เมสซี่ไปที่อาโน่อาโน่บันทึกครับล็อกช่องที่แล้วเลียงตัดเข้าในมาถึงไอ้ที่เมสซี่ครับไม่ได้ครับคืนไปที่ซินว่าก่อน ยังหน้าจังหวะทำจองกันอยู่ครับอยู่ที่เดบรอย มาที่เตเลมองครับบัปเป้คืนกับเตเลมองครับเดบรอยเป็นพื้นครับรอจังหวะคุณไม่ยอมส่งสักทีครับมาที่เดบรอยแล้วจ้องคืนกิบโตซินว่า เป็นพื้นครับหน่วยนี้ เป็นพื้นกับหน่วยนี้แรมซี่ไปเบียดไม่ได้ครับผมกับแอบเชียร์ทีมไอดีรักนะ เพราะว่าไอดีรักเรารักมากว่าแล้วจังหวะนี้โอ้โห เกือบตีตื้นได้ครับจังหวะสัตว์ไกลแล้วเมสซี่ได้สัตว์โดยขว้ากติดเซฟโอลิเวอร์คันครับโอ้โห เจอซ่องคานเข้าไปครับเหล็กเดียวครับคานแรกนี่ยิงไม่เข้าครับคานที่ซ่องคือติดเซฟครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาครับ จังหวะนี้ก็เป็นทีมป้มครับ ทีมไอดีรักนะได้บอลอยู่ครับครึ่งอยู่ที่ฟันได้ครับฟันได้วนล็อบคืนไปที่แฟทองเกน แฟทองเกนจ่ายด้วยตีนซ้ายครับที่เมสซี่คืนล่างล็อบมาแล้วจ่ายไปที่กาย่าครับ โฮเซ่กาย่าไปที่ฮาซาลูกากูครับลงมาช่วยลวงบอลแล้วถึงใจเมสซี่ครับเมสซี่ทีมนี้ก็ถือว่าจัดจานครับไปที่ฮาซาทำจริงกันต้องคนเราไม่ป้านเกิดสูมากครับงวดจังหวะเดียวออกไปเลยครับ จังหวะนี้เกเรโรบอกโอ้มึงจัดปันนีรับไม่ได้ครับ ตวัดมาแบบไม่แล่เพื่อนเลยครับผมสำหรับทางด้านเกิร์ซูมาครับมูนิเย่ไปที่เบลแล้วล่ะครับเบลนี่ตัวปัญหาในแมตช์นี้เลยครับไม่ได้ครับติดทางด้านเกิร์ซูมาครับแต่ว่าอาซายังเก็บบอลได้อยู่ อาซาวนล็อบมาเข้าตีนซ้ายไม่ยอมยิงขึ้นเมสซี่เมสซี่ยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห สองหน่วยแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นนำไปแล้วครับสำหรับทีม RIFEGUARD ทีมรักของผมครับเมสซี่ก็ดีใจเฮกับกองเชียร์ครับโอ้โห คิดว่าใส่จบสกอร์เองโดยตีนขวาครับแต่ว่าไม่ใช่ครับและภาพชายอีกที่เนี่ยทางอาซาได้จังหวะยิงแต่ว่าไม่ยอมยิงครับขึ้นเมสซี่ครับใจดีครับโอ้ กุกตัวนี่คืองงเลยนะเจอหน่วยนี้ก็ไปครับเซฟไม่ได้ครับภาพชายอีกที่ครับ เมสซี่ยืนโล่งเลยครับนี่ฝั่งซ้ายนี่นะครับยืนโล่งเลยถึงกับยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ผมนี่ก็พากไม่ค่อยทันครับนะ ภาษาใต้นี่ก็ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้แรงครับเพราะว่าผมอยู่ต่างจังหวัดนะ <laughs> ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับก็จบครึ่งแรกครับเป็นทีมลัก ขึ้นนำอยู่ที่2ประตูต่อ0ครับแต่ว่าโอ้การครองบอลครับ50-50 เท่ากันเลยนะครองบอลซูซี่แต่ว่าจังหวะจบสกอร์นี้ทีมลักทำได้ดีว่าครับยิง3เข้ากรอบ2อีกทีมนี่คือไม่เข้ากรอบเลยนะ มีชนคานครับเล็กเดียวนะถือว่าใกล้เคียง เอาละเป็นที่ไม่ดีรองครับได้ขึ้นเกมมั่งครับในครึ่งหลัง มาที่เตเลมองเตเลมองจ่ายไปให้เดอบรอยเดอบรอยโยนยาวให้โรนัลโดแล้วเป็นพลือโรนัลโดตัวที่เด็ดยิงจังหวะเดียวแล้วอุ้ยนึกว่าอีก้าวไปแล้วนุ้ยนี่ไม่ก้าวครับ แล่จังหวะโยนยาวของเดอบรอย สวยสดงดงามครับนุ้ยนี่ ยิง คิดว่าก้าวกับบูไม่ใช่ก้าวตูกับก้าวหน้าต่างกับนุ้ยนี่โรนัลโดเสียได้เลย ผมก็เสียดายนะอยากให้ทีมตรงข้ามอย่าทีมตรงข้ามทีมไม่ดีร่องนี่ได้ตีตื่นขึ้นมาสักหน่วยสองหน่วยนะเกมในนุกนะครับ แต่ว่ายังได้บอลอยู่นะทีมไม่ดีร่องครับเกิร์ทูมาเล่นกับแวร์ตองเกน ไปที่เดอบรอย ขึ้นมาที่เกเบโตซินว่า เดอบรอยก็ลงมาช่วยล่วงบอลลึกเหมือนกันนะเอาแล้วเสียบอลจังหวะนี้เป็นพลือ ลูกากูเอ็นฮาซาแล่นไปแล้วเป็นพลือฮาซายิงเองไหมยิงไม่ยิงลาวส่งให้ลูกากูยิงไม่ได้เราไม่ยิงเองสักทีครับฮาซา โอ้นัดนี้นี่ใจดีมากนะ ใจดีคานครับสำหรับเอเดงอาซาครับเอาเป็นพื้นลาวฟ้า มีจังหวะฟาวครับลูกากูปังไปเข้าบอลแช่ครับเข้าบอลชานะ เสียฟาวครับ ในเกมนี่สุดยอดเลยนะลูกากูนะ โคตรเทพอะผมบอกเลยยิงแบบว่าแข้งเราถึงยิงแบบ สุดยอดอะลูกากูในเกมนะของจริงก็เริ่มมาแล้วครับสำหรับลูกากูของเชลซีนะย้ายไปแล้ว อาย่าขึ้นมง ได้อยู่ครับอยู่ที่เมสซี่มาที่อาซาจ่ายยาวไปจังหวะนี้ลูกากูได้แล้วสปีดปันพลือความแข็งแกร่งยิงเลยโอ้เขาคว้ายิงเรียบร้อยครับ นำคาดแล้วครับ 3-0 แล้วจังหวะนี้ลูกากูครับมือปองงูครับท่าดีใจประจำเขาในเกมนี้ครับ แล่ครับแวตองเก้นกับซูมานี่ประกอบกันพลาดครับแล้วอู้ไปเป็นพลือเราลื่นลงครับซูมา พลัดลงนะลื่นไม่รู้เป็นพลือครับ สนามหญ้าไม่ค่อยดีครับนะสนามนี้นะ นี่แหละฝั่งขวานี่ครับเกิดซูมาแหน่งๆลมแล้ว ก็กว่าเรายิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้ ผมว่าทีมรองนี่สู้ไม่ได้นะเพราะว่าทีมลักพลังมันมากกว่าไง ตอนนี้ก็ เข้านาทีที่ อีออกซิปแล้วนะที่ไม่ดีรองนี่ต้องตีตื่นแล้วมั้งครับ เดี๋ยวผมสั่งให้ดีลักตั้งรับมั้งว่านะให้ตั้งรับแบบว่าไม่ต้องบุกให้ทีมนู้นได้ประตูมั้งแล้วตั้งรับแล้วถึงได้บอลลาอยู่ที่เบลเล่นกับลูกากูทำจริงกันสองคนเบลวนว้าช่วยจังหวะนี้ครับ งดงามมาที่ลูกากูเล่นจริงไอ้ยาเป็นจังหวะงดงามมากพันปื้อมูนิเย่คืนมาที่ลูกากู แต่ทีหนึ่งซูมาเบียดปื้อได้ไหมปื้อยังไม่ได้ครับเอาทีมนี้ยังได้บอลอยู่มูนิเย่ล็อกปันปื้อไม่ได้ฟาวครับโอ้คิดไว้ได้จุดโทษแต่ว่าส่วนล็อกมั่งครับอยู่ที่บัปเป้คืนไปที่เกเรโรจังหวะส่วนไม่ได้เลยครับที่ไม่ดีร่องนะไปตรงเก้นเลียงขึ้นมาเองส่งให้บัปเป้บัปเป้ปันปื้อโชว์ฟอร์มได้ไหมโชว์ไม่ออกเลยครับกองหลังทีมเสื้อสีแดงนี่คือประกอบกันแน่นครับเจาะยากนะโอ้ระเบียดยังได้อยู่อยู่ที่เตเลมองครับจังหวะมาที่เดบรอยจ่ายเร็วไปให้เกเรโรครับฮุบเข้าในมาช่วยแล้วออกมาเมสซี่เมื่อนี้แรงไปเมสซี่ไม่ทันครับโอ้ ใจไม่รู้จังว่ากันแล้วลาวครับทีมนี้ ไอ้ย่าเหนื่อยเลยครับไม่ใช่ว่าเหนื่อยในเกมนะปุ้มนี่พากันเหนื่อยครับ พากภาษาใต้นี่เหนื่อยครับนะ เอามาลาวอยู่ที่เวสเซล ออกไปตั้งกว้าขึ้นเกมตั้งเบลสิ่งเดียวครับเบลค่อนข้างโหดครับเกมนี้ปันพื้นลูกากูแข้งครับเล่ความแข้งเบียดไม่ล้มไม่มีเล่นครับอยู่ที่มูนิเย่ ล็อกเสียจังหวะกับนุ่นน้าไม่ทิมดีนะไปที่มูนิเย่ครับปันพื้นล็อกอยู่ยังล็อกไม่เปิดขึ้นเบลมาแล้วครับส่งให้เมสซี่ส่งต่อไม่ส่งนี่ยิงก็ติดบล็อกหน่วยนี้ครับเอาเมสซี่ทีมนี้ก็เก็บบอลได้ปันพื้นกับเมสซี่ขึ้นไปที่อาโน่เล่นทำจริงสองคนแล้ว เมสซี่ครับพยายามมาจังหวะโรนัลโดเกมนี้คือเงียบไปเลยนะ พลังนี่สูงนะโรนัลโดมันผมตีบวก3ไปแล้วนะตี limit break บวก3แล้วก็เทรดก็เวลตันแล้วแต่ว่า ทีมพลังรวมมันสู้ไม่ได้ครับนะ ทีมสีขาวนี่ต้องอัพพลังเลยครับแต่ว่าสีแดงนี่คือพลัง สูงนะสูงว่ามาครับ อยู่แต่บัปเป้ครับจังหวะนี้วนโยวนแล้วเจ้ครับโดนแยงบอลล็อกไปแล้วครับเบลมันพื้ส่งให้ลูกากูไม่ส่งแล้วแต่ว่าส่งให้แบ็คขวากับมูนิเย่ล็อกอยู่โชว์เนื้อครับโชว์เนื้อไม่ได้โชว์ skill เนื้อเขาไม่ได้ครับ แล้วก็ยีเม็ดเวลาแล้วครับเป็นจังหวะบุกครั้งสุดท้ายแล้วครับของทีมรองผมแล้วไม่ได้ครับเดมบัปเป้คือ ทำเสียจังหวะแล้วเรียบร้อยครับแมตช์นี้นะ เป็นทีม RIFEGUARD ชนะทีม Draft Giffer ครับ ไป3หน่วยครับ3ประตูต่อ0ครับโอ้การจับสกอร์นี่แหละนะ ทีมรองนี่คือ ยิงสามหน่วยแต่ว่าไม่ตรงประตูสักหน่วยเลยครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ เพื่อความบันเทิงล้วนๆครับนะ ผมก็มาพากย์ภาษาใต้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจผมได้ง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์คลิปตัวนี้นะครับ กด Subscribe กดติดตาม Channel ผมนะครับ คลิปต่อไปนี้เป็นเรื่องราวหรือว่าเกมอะไรนี่ก็รอติดตามชมไว้เลยนะ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนผมมาตลอดนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับจาน See ya boys อะไรเนี่ยเฮ้ย ไว้เจอกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายทุกคน